สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับอาจารย์รอมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เจอในวีคที่เท่าไหร่เอ่ยสัปดาห์นี้ก็จะเป็นวีคสัปดาห์ที่10แล้วนะครับสำหรับนักศึกษา สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นในส่วนของกีฬาสากล ของ กีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ในส่วนของทักษะกีฬาเรามารู้จักกับทักษะการสร้างความคุ้นเคยกับลูกวอลเลย์บอลกันก่อนนะครับนี่สิ่งสำคัญนะครับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกวอลเลย์บอลมีอะไรอุปกรณ์ของมันก็จะมีในส่วนของอันนี้เองนะครับก็จะเป็นลูกวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับการสร้างความคุ้นเคยสร้างทำไมครับอาจารย์ สร้างทำไมเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะครับว่า ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกชนิดนะครับเราต้องรู้จักการสร้างความคุ้นเคยกับลูกวอลเลย์บอลการควบคุมทิศทางการควบคุมน้ำหนักบอลว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับในการสร้างความคุ้นเคยนะครับโอเคสำหรับเรามารู้จักการสร้างความคุ้นเคยกันแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้นักศึกษาได้ทำการรูปแบบฝึกนั่นเองนะครับแบบฝึกของการสร้างความคุ้นเคยเดี๋ยวมีดังต่อไปนี้โอเค let's go เรามาดูรูปแบบฝึกที่1กันเลยนะครับรูปแบบฝึกที่1ก็คือการกลิ้งบอลไปทางขวาและก็ทางซ้ายนั่นเองโอเค ขาหนึ่งช่วงไหล่นะครับดูนะครับดู โอเค ขวาก่อนนะครับซ้ายขวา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 ซ้าย ขวาซ้ายขวาโอเคมาดูรูปแบบฝึกที่2กันเลยนะครับรูปแบบฝึกที่2จะเป็นในรูปแบบ การกลิ้งบอลแบบเลข8นั่นเองมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคมาเข้าสู่ในส่วนรูปแบบฝึกที่3นั่นเองการส่งบอลใต้ขา เป็นเลข8นะครับมาดูกันว่าเป็นแบบไหนดูนะครับ โอเคครับรูปแบบที่4จะเป็นในส่วนของ โยนบอล ใต้วางขานั่นเองนะครับมาดูกัน นะครับดูนะครับ มาดูในรูปแบบที่ 5 กันเลยนะครับ จะเป็นการหมุนลูกบอลรอบเอวนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนไป จำนวน 10 ครั้งนะครับ หลับนะครับไปขวา โอเค มาดูในรูปแบบที่ 6 กันนะครับนักศึกษาจะเป็นรูปแบบการเลี้ยงบอลมือเดียวนั่นเอง ลองมาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนโอ้ด้านขวาก่อนนะครับ ด้านซ้ายต่อนะครับ โอเค มาดูรูปแบบที่ 7 กันนะครับนักศึกษา รูปแบบที่ 7 จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลสลับซ้ายขวานั่นเอง มาดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหน พร้อม เริ่ม โอเค มาดูในรูปแบบที่ 8 กันเลยนักศึกษา รูปแบบที่ 8 จะเป็นในส่วนของการโยนบอลมือเดียวนั่นเอง โอเค เริ่ม สลับนะครับเดี๋ยวจะเป็นด้านขวาก่อน ด้านซ้าย โอเค มาดูรูปแบบที่ 9 กันเลยนะครับนักศึกษาจะเป็นในส่วนของ การโยนสลับซ้ายขวาเหนือศีรษะนั่นเอง โยนขวาซ้ายรับ โยนซ้ายขวารับนั่นเอง มาดูกันเลย โอเคพี่ครับโอเค มาดูในรูปแบบที่ 10 กันเลยนะครับนักศึกษาจะเป็นในส่วนของการโยนบอลขึ้นแล้วปรบมือ 3 ครั้งนั่นเอง มาดูกันเลยว่าเป็นแบบไหน ไป โอเคนะครับมาดูในรูปแบบที่ 11 นั่นกันเลยรูปแบบที่ 11 จะเป็นในส่วนของการเดาะมือข้างเดียวเราจะเริ่มจากด้านขวากันก่อนนะครับนักศึกษาโอเคเริ่มเลย กำมือหลังแข้งครับโอเค 1 2 1 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4เรามาดูฝั่งด้าน ซ้ายต่อนะครับ ฝั่งที่เราไม่ถนัดนะครับ โอเคมาดูรูปแบบที่ 12 กันเลยนะคะนักศึกษาจะเป็นในส่วนของการใช้ลูกวอลเลย์บอลหนีบ ขาหนีบนะครับแล้วเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาข้างหลังมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนเอาใส่บอลเข้าไปเลย ไปพร้อมเคลื่อนไปข้างหน้า โอเคกลับมาข้างหลัง ไปข้างหน้า โอเค โอเคนะครับนักศึกษาสำหรับแบบฝึกที่อาจารย์ให้ทำไปในส่วนของ 12 แบบฝึกนี้เดี๋ยวจะให้นักศึกษาได้ทำการฝึกภายในห้องเรียนนั่นเองหรือใน Google Classroom ของเรานั่นเองนะคะนักศึกษา อาจารย์หวังว่าในส่วนของการสร้างความคุ้นเคยมันคงไม่ยากเพราะทุกชนิดกีฬาเราต้องรู้จักการสร้างความคุ้นเคยก่อนที่เราจะลงในส่วนของทักษะและก็ ทักษะที่ง่ายไปสู่ทักษะที่ยากนั่นเอง หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับในส่วนของทักษะเดี๋ยวเราเจอกัน ในห้อง Classroom เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอให้นักศึกษาได้ทำการฝึกซ้อมแล้วเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีการทำแบบฝึกและก็อาจส่งวิดีโอมาให้อาจารย์ทาง Google Classroom ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้วิคที่ 10 อาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่า ฝึกวันละนิดจิตแจ่มใสฝึกบ่อยๆอาจารย์คิดว่ามันได้สุขภาพและได้ ความสุขแน่นอนหลังจากนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย